สวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับแม็กอีกแล้วนะครับในช่อง Bigmac Channel นะวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีมาก เพราะว่าจะมาดัดผมให้ทุกคนได้ดูเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนแล้วครับแล้วก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยแม็กมีไปเที่ยว แล้วก็แม็กไม่อยากจะพกแบบที่หนีบผมหรือแบบอะไรไปเยอะอะไรเงี้ยสำหรับการทำผมเนาะแม็กอยากจะแบบตื่นมาแล้วก็แบบพร้อมเลยอะไรเงี้ยก็เลยจะมาดัดผมนะครับซึ่งล่าสุดที่แม็กดัดไปเมื่อเดือนต้นเดือนมกราทุกคน แล้วก็ตอนนี้มันก็แบบเริ่มคลายแล้วอะเห็นปะ เนี่ยมันก็คลายประมาณนี้แล้วนะครับแต่ว่าแม็กอยากได้มันแบบ มีแบบ volume ขึ้นมานิดนึงเพราะตอนนี้มันแบบเรียบแป้ไปหน่อยทุกคน ต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าแม็กเนี่ยไม่ใช่ professional ด้านผมนะทุกคน แต่ว่าแม็กเนี่ยชอบที่จะดูในพวกแบบ YouTube ดูแบบตาม Instagram พวกแบบช่างเกาหลีหรืออะไรเงี้ย แล้วแม็กก็แบบเอามาประยุกต์ใช้เองเนาะ เริ่มมาดัดผมเองเมื่อตอนประมาณแบบ 3-4 ปีที่แล้วทุกคน คือเคยดัดรอบหนึ่งรอบแรก ตอนนั้นพังไม่เป็นท่าแล้วก็แบบเหมือนเราก็ซื้ออุปกรณ์มาที่เราแบบ เราก็ไม่ได้รู้นะว่าอันไหนดีไม่ดีใช่ปะเราก็ทิ้งไว้แบบค่อนข้างนาน เพราะเราคิดว่าผมเราอะหนาแล้วก็ต้องการการแบบเวลาให้มันแบบยาวเพื่อที่จะให้มันหยิกอะไรเงี้ย แต่สรุปจากผมเสียแบบเยินมากทุกคน เป็นแบบในรูปเลย ครั้งที่2นะครับที่แม็กได้ดัดผมเองนะก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่แบบค่อนข้างถูกกับผมตัวเอง แล้วก็ดัดแล้วผมไม่ได้เสียมากนะครับ แล้วก็เริ่มจับ trick ได้แล้วว่าโอเคมันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไง ที่ให้ผมมันแบบ ยังไม่เสียอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้จะบอกอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวทำให้ดูเลยเนาะ อุปกรณ์อย่างแรกที่ต้องมีนะครับ นั่นก็คือตัวน้ำยาดัดผมนั่นเองทุกคน อันนี้แม็กใช้ของ L'Oreal Curlia นะครับ ผมแบบว่ามีความ normal นะคะเป็น normal hair นะ มันจะเป็นสีชมพู ก็อันนี้ซื้อจากแอปส้มนะครับ อันนี้ใช้ไปแล้วรอบหนึ่งนะ เมื่อ เดือนมกรานะครับ แล้วนี่ก็ผ่านมาประมาณแบบ3 เดือนแล้วนะครับ ก็เลย ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็สามารถใช้สำหรับผมผู้ชายเนี่ยใช้ได้2ครั้งเลยนะ เขาก็จะแบ่งน้ำยามาให้เป็นขวด เขาจะเขียนมาให้เลยว่าอันนี้เป็นน้ำยาดัดนะคะ เป็น step 1เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น step 2เป็นน้ำยาโกรก น้ำยาดัดกับน้ำยาโกรกก็คือตัวดัดเนี่ยจะเป็นตัวที่ไปเปลี่ยนฟอร์มของผมของเราอะจากเดิมที่มันตรงใช่ปะถ้าเราไปขดให้มันเป็นม้วนอย่างเงี้ย แล้วเราเทน้ำยาตัวนี้ลงไปใช่ปะมันก็จะทำให้ฟอร์มของผมอะเปลี่ยนรูปไปตามที่เรา shape มันอะทุกคน เสร็จทีนี้พอเราล้างตัวแรกเสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็จะใช้ตัวนี้ step 2เป็นน้ำยาโกรกในการที่จะมา neutralize ทำให้ผมเรามันแบบคงสภาพไว้อะอันนี้ก็คือวิธีการทำงานต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยนั้นก็คือ แกนดัดผมไซส์ต่างๆ อุปกรณ์อย่างที่3นะคะก็คือเป็นกระดาษเนาะกระดาษแบบนี้ทุกคน เพื่อที่จะเอามา จับผมให้มันอยู่กับที่นะครับแล้วก็พันไปกับแกนเนาะ อันนี้ก็แบบไม่แพงนะม้วนละแบบ มันจะขายเป็นแบบปึกๆอย่างเงี้ย ปึกละประมาณแบบ 15-20 ประมาณนี้เองนะครับ ถ้าใครแบบมีผมแบบว่าที่แบบสั้นๆหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้แกนไม่ได้ใช่ปะก็เอาเป็นกระดาษพันแล้วก็เอากิฟแบบนี้หนีบ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันทุกคนกิฟนะครับ อย่างที่5ก็คือหวี หวีอะไรก็ได้ทุกคนหวีที่แบบมีปลายแหลมนิดนึงเพื่อที่เราจะเอามาแบบ จับผมขึ้นมาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อุปกรณ์อย่างที่6ก็คือ อันนี้ เป็น ถาดรองที่เป็นตัว U แบบเนี้ยที่จะเอามาไว้ตรงคอนะครับ เพื่อที่เอามารองน้ำยาเวลาเราแบบบีบน้ำยาลงไปอ่ะมันจะได้ไม่โดนตัวเราเนาะมันจะได้ลงไปที่ถาดรองรูปตัว U นะครับ อย่างที่7ก็คือฟอกกี้เนาะเราต้องทำให้ผมเราเปียกหมาดๆก่อนนะทุกคนแล้วก็ถึงจะมาดัดได้ไม่งั้นแบบเราจะจับผมเราค่อนข้างยากนะครับจริงๆอุปกรณ์มีแค่นี้เลยทุกคนซึ่งอุปกรณ์รวมทั้งหมดนี้นั้นก็ไม่เกิน500บาทนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดไปเลย เนาะที่จะต้องมีซื้อเติมก็แค่แบบพวกน้ำยาแล้วก็กระดาษถ้ามันหมด อย่างอื่นก็คือวนๆใช้ไปเรื่อยๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับขั้นตอนแรกคือการแบ่งผมก่อนนะทุกคนก็แบ่งตาม section ที่ทุกคนถนัดเลยนะครับอย่างแม็กเนี่ยจะแบ่งด้านข้าง1ส่วนแล้วก็ ตรงกลาง1แล้วก็ตรงนี้1แล้วก็ข้างหลังอีก1นะครับเป็นทั้งหมด4ส่วนด้วยกันโอเคขั้นแรกนะคะแม็กจะฉีดผมด้วยฟอกกี้ตัวนี้นะให้ผมมันแบบมีความหมาดๆนิดนึง ทุกคนบอกหมาดๆไม่ใช่เหรอจ๊ะเดี๋ยวมันจะแห้งไว้ทุกคน เพราะว่า เราทำในห้องแอร์นะ โอเคเดี๋ยวแม็กจะเริ่มดัดด้านข้างตรงนี้ก่อนนะครับก็เลือกแกนมา1อันเอาที่ขนาดที่เราต้องการประมาณนี้ของแม็กก็จะดึง เอาผมขึ้นมา จริงด้านข้างผมเราไม่ได้เยอะมากนะก็ ทำได้ประมาณ 2-3 แกนแค่นี้แหละ เนี่ยค่ะก็จะดึงผมขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วก็เอา เจ้าตัวกระดาษเนี่ย พันห่อไปเลยก็จะเป็นประมาณนี้จ้าเอามาพัน พยายามพันให้แน่นไปเลยนะทุกคน ใครต้องการแบบ curl ที่แบบมีความเป็นลอนมากๆอ่ะก็ ต้องแน่นไว้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ พยายามจับให้ผมมันอยู่ในกระดาษให้ได้ทุกคน เพื่อที่เราจะม้วนมันได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะทุกคน คือตอนนี้เมื่อยมือมากเลยอะ เดี๋ยวขอเก็บด้านนี้ให้เสร็จก่อน ด้านหลังก็ทำเหมือนกันทุกคน อาจจะเลือกแกนที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ เพราะว่าเลือกตามความยาวของผมแล้วกันเนาะ อย่างแม็กจะใช้แกนที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใครแบบรู้สึกว่าการทำอันนี้มันลำบากก็ไปร้านนะจ๊ะทุกคน <laughs> แต่ว่าการไปร้านก็อย่างต่ำเสียกันเท่าไหร่อะ อย่างแม็กไปอะเคยเสียก็ประมาณ 1,500 ทุกคนสำหรับการดัดผม ซึ่งแม็กมาลองดัดเองมันก็อยู่ได้แบบ3 เดือนอะไรเงี้ย ก็โอเคนะ เราก็เสียแบบไม่ถึง500ทุกคน เดี๋ยวหันให้ดูข้างหลังชัดๆกันเลย พยายามรูดกระดาษให้ไปที่ปลายผมนะทุกคน เพื่อที่ให้มันเก็บ ความเรียบร้อยของปลายผมเนาะ มันจะได้ไม่แบบชิโรชิเด ค่อยๆรูดกระดาษ นี่แล้วก็ม้วนนาง ม้วนนางให้แน่นเลยทุกคน แล้วจากนั้นก็เอาฝั่งนี้ไป ติดกับฝั่งนี้ แบบนี้ เห็นไหม น่าจะตาย พยายามจับช่อเล็กๆนะทุกคน มันก็จะง่ายขึ้น ต้องค่อยๆใช้เวลานะคะ นี่ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้นะครับก็ทำด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ มาทำด้านบนกันต่อนะจ๊ะ ด้านบนก็ จะทำง่ายขึ้นเนาะ เพราะว่ามันเห็นชัดกว่า ก็จะดึงขึ้นมาด้านบนนะคะ ฉีดน้ำหน่อย นี่เริ่มแห้งแล้ว มันใช้เวลามากทุกคน การอีม้วนอันเนี้ย ถ้าจะรีบใช้ผมทันทีนะ หมายถึงว่าแบบจะไปงานหรืออะไรเงี้ย ก็ แล้วคิดจะดัดเอง อยากให้ดัดก่อนสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ เพราะว่ามันจะค่อยๆคลายแล้วมันจะสวยนะคะ ถ้าไปแบบว่าหยิกๆเลยไปอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบผมมันกำลังแบบโดนสารเคมีมาเนาะ แล้วก็มันจะเสียแบบดูแห้งอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะไม่สวยนะครับ ให้ผมนางได้แบบฟื้นฟูตัวเองนิดนึงเนาะ ก็เว้นช่วงเวลาในการแบบจะไปงานอะไรเงี้ย ก็ เลือกไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งกำลังดี อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ ก็คือเราแพลนไว้เลยว่าเราจะดัดผมอะไรเงี้ย แล้วก็ ค่อยทำ ใครที่เกิดมาไม่เคยลำบากนะคะ ลองค่ะ ลองทำดู <laughs> จะมีพวกแบบเล็กๆแบบเนี้ยทุกคนที่มันไม่สามารถจะม้วนได้ใช่ปะ เราก็เอา กระดาษ มาห่อเขา โอเคมาถึงขั้นตอนที่แบบง่ายที่สุดนั่นก็คือการหยอดน้ำยานั่นเองนะจ๊ะ น้ำยานี่เขาจะแบ่งมาเลยว่าเป็น step 1หรือ step 2นะครับก็ดูดีๆเนาะอย่าผิด ก่อนเราจะหยอดน้ำยา แนะนำให้มีตัวนี้ด้วยนะคะเป็นตัวถาดรองน้ำยานะคะก็สอดไว้ที่คอเนาะแล้วก็ อาจจะมีผ้าเนี่ย ผ้ายาวๆแบบนี้นะครับสำหรับผ้าเช็ดผมอะเนาะ ทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้วแหละ ก็ ม้วนเขาเป็นแบบประมาณเล็กๆแบบนี้นะครับ ทำการมัดตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้น้ำยามันอะไหลลงมาโดนตาของเราทุกคนเพราะว่าโดนตาแล้วจะแสบพยายามยกพวก แกนดัดของเรานะครับขึ้นให้เหนืออยู่เหนือผ้าเนาะ เพราะเวลาเรา ใส่น้ำยามันจะได้โดนนะครับ จากนั้นจ้ะเราก็เริ่มกันเลย ใช้น้ำยาตัวที่1นะครับ step 1 เขาจะเขียนว่า curling lotion นะครับตัวนี้แล้วก็จะทำการบีบลงไปเลยนะจ๊ะ บีบลงไปที่แกนนะทุกคน บีบไปให้ทั่วนะครับ พยายามบีบให้ทั่วทุกแกนที่เราทำนะทุกคน มันจะได้แบบ ทั่วถึงนะ เดี๋ยวขอใช้มือแบบคลำๆไปเพราะว่า มองด้านบนไม่เห็นละ ไอ้ตรงข้างบน ผมของเราข้างด้านบนอะพยายามทำให้มันเขาเรียกว่าอะไร มันชิดโคนมากที่สุดเนาะเพราะว่า มันจะช่วยยกให้มันมีวอลลุ่มมากยิ่งขึ้นนะไม่งั้นมันจะ ตกลงมานะครับ ขั้นตอนของการทิ้งให้น้ำยาดัดมันทำงานเนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับหรือไม่ก็ใครที่แบบผมอาจจะหยิกยากนิดนึงก็ทิ้งไว้ประมาณแบบ45นาทีอะไรเงี้ยสำหรับแม็กอะครึ่งชั่วโมงอะคือมันกำลังสวยแล้วก็ผมไม่เสียด้วยนะครับก็แนะนำที่ครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะใครที่อาจจะแบบอยากเช็คก็เอาออกมาดูได้นะว่ามันแบบ เปลี่ยนรูปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมตรงที่เราแบบ ใช้ตัวกิฟหนีบไว้ด้วยนะทุกคนวิธีที่จะทำให้แบบปฏิกิริยามันเกิดขึ้นดีขึ้นน่ะก็ ใช้ถุงพลาสติกนะครับคลุมหัวไว้ก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้มันแบบความร้อนมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะช่วยในการทำให้ ตัวน้ำยามันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวมาไปหาถุงพลาสติกก่อนนะ Home DIY สุดๆถุงขยะ หาใหญ่กว่านี้ไม่ได้เลย ก็คุมไปเลยทุกคน คุมแล้วก็ใช้ กิ๊บหนีบไว้นะอ่ะประมาณนี้จ้าเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันนะจ๊ะตอนนี้ก็เดี๋ยวแม็กตั้งเวลาก่อนนะทุกคนตั้งเวลานะเว้ยทุกคนห้ามทิ้งไว้นานเกินไปนะเพราะว่าพี่สาวแม็กเคยทำใช่ปะแล้วก็ หลับไปเลยจ้าทำตอนกลางคืนหลับไปถึงเช้าเช้ามานี่ผมหยิกเป็น เลยนะจ๊ะคือแบบ ไม่ควรนะจ๊ะก็เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน โอเคตอนนี้ครบครึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาแกะก่อน โอเคหลังจากที่เราล้างไปแล้วนะคะประมาณ5นาทีก็ ตอนนี้เราจะต้องมาไดให้มันแบบแห้งหมาดๆนิดนึงนะก็แล้วก่อนที่เราจะลงตัวน้ำยาตัวที่2เดี๋ยวเราไดกันเลย อันนี้แม็กใช้เป็นแบบตัวหัวที่ไว้สำหรับการไดผมดัดนะคะ ซื้อ Shopee เอา โอเคต่อไปก็จะใช้ตัวน้ำยาตัวที่2นะคะเป็น step 2ตัวนี้จะชื่อว่า Neutralizer หยอดลงไปให้ ทั่วเลย โอเคตอนนี้ก็ ลงน้ำยาทั่วหัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรารออีก5นาทีแล้วก็เดี๋ยวไปล้างออกจ้า ทีนี้ล้างออกก็สามารถที่จะแกะแกนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผมที่แบบเพิ่งสระมาใหม่ๆนะทุกคนจะเห็นว่า หยิกมาก เดี๋ยวพอเราไดแล้วก็ พอเราไดมันนะมันจะคลายตัวกว่านี้นะคะ ใครที่อยากได้แบบเป็น curl แบบนี้เลยก็ใช้หัวนี้ในการไดนะแต่แม็กอะไม่ชอบใช้แบบนี้แม็กจะแบบเป่าไปเลยนะครับ แล้วก็หวี เราจะใช้กระหวีอันนี้นะครับ โอเคนี่แม็กก็ไดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ผมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะมันก็จะแบบมีความ curl ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าแม็กก็ใช้แกนใหญ่เนาะมันก็เลยจะได้ curl ที่แบบไม่ได้หยิกมากนะครับแต่ถ้าอยากได้หยิกๆก็หาแกนที่เล็กกว่านี้นะครับทุกคน อันนี้คือ เป็น curl ที่แบบแม็กโอเคนะแล้วก็แบบแม็กทำแบบนี้มาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันแบบมีความยาวเนาะเพราะว่ามันก็อาจจะดูยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่าแม็กยังไม่ได้ตัดผมนะคะแม็กกะว่าจะดัดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดเนาะใครที่ยังไม่เคยเห็นแม็กตัดผมนะคะแม็กมีคลิปสอนตัดผมอยู่เนาะเดี๋ยวแม็กแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทำอะไรอีกก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Bigmac Channel ด้วยนะแล้วเป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาแม็กโพสต์วิดีโอใหม่ๆด้วยนะ วันนี้นะคะแม็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า